างเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทาน ลำปาว ไดโนเสาร์ สัตว์โลกล้านปี คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ FM 93 MHz ส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ 190/1 ถนนเกษตรสมบูรณ์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โทรศัพท์ 043-812-584 และ 043-813-547 สวท.กาฬสินธุ์ วิทยุอารมณ์ดี
พอเอาธรรมะออกไปแล้วมนุษย์จะเลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ไม่มีธรรมะแล้วอันธพาลเต็มบ้านเต็มเมืองไม่มีความผาสุกเลยในโลกสัตว์เดรัจฉานไม่มีอันธพาลอย่างนี้ไม่มีอันธพาลขนาดที่ว่าเอาก้อนหินมาดักรถยนต์ให้ สะดุดแล้วล้มคว่ำแล้วก็มาปล้นเอาของในรถยนต์สัตว์เดรัจฉานทำไม่ได้
สารธรรมเพื่อมวลชน โดยพระธรรมโกษาจารย์ พุทธทาสภิกขุ
คุ้มครองอย่างคุ้มค่าเฮ็ดพรบจ่ายแค่หลักร้อยแต่คุ้มครองหลักแสนเด้อเพราะขันมีพรบสิได้รับความคุ้มครองแน่นอนถ้าเจ้าเป็นฝ่ายถือกรณีทุพพลภาพถาวรหรือสูญเสียอวัยวะสิได้รับค่าสินไหมทดแทนตั้งแต่ 200,000 ฮอด 500,000 บาทกรณีเสียชีวิตสิได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงสุด 500,000 บาทตามเงื่อนไขกรมธรรม์ที่ระบุไว้สอบถามมาเด้อสายด่วนคปภ. 1186เด้อจ้า
เจ็บป่วยต้องหาหมอ แต่ไม่รู้ว่ามีสิทธิ์รักษาพยาบาลอะไรใช้ได้ที่ไหน วันนี้ตรวจสอบสิทธิรักษาพยาบาลด้วยตัวเองง่ายๆ เพียงแค่เตรียมเลขบัตรประชาชน 13 หลัก add LINE Official ของสปสช. ค้นหา @NHSO กดเพิ่มเพื่อน จากนั้นมองหาสัญลักษณ์รูปบัตรประชาชน กดเมนูตรวจสอบสิทธิแล้วทำตามขั้นตอน หรือโทรสายด่วนสปสช. 1330 กด 2 ตรวจสอบสิทธิตลอด 24 ชั่วโมง หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทอง 30 บาท สิทธิหลักประกันสุขภาพของคนไทย
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ FM 93 MHz วิทยุอารมณ์ดี ต่อจากนี้ไปเชิญรับฟังรายการ คุยสบายสไตล์เกษตรกาฬสินธุ์โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ส่งเสริมและพัฒน นา กัลยาเกษตรกร ช่วยเหลือครอบครัวองค์กร ดังไม้มอนรองรับรางรถไฟ วิสาหกิจชุมชน
สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับก็
เราสู้ทนไปยังเป้าหมาย
มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการคุยสบายสไตล์เกษตรกาฬสินธุ์นะครับวันนี้พบกับผมนะครับเกษตรเบิกนะครับสุภเลิกวิภาคะนะครับจากสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นประจำทุกวันพุธนะครับเวลาประมาณบ่ายสองนะครับถึงบ่ายสองครึ่งเนาะเราก็จะมาพบกันนะครับเป็นประจำนะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยนะครับ ก็ FM 93.0 นะครับเมกะเฮิรตซ์นะครับผมโดยรายการคุยสบายสไตล์เกษตรกาฬสินธุ์ก็จะเป็นรายการที่เป็นสื่อกลางนะครับที่จะ เอาข้อมูลเอาความรู้ต่างๆนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่อยู่ในกาฬสินธุ์นะครับได้ร่วมได้มีความรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะ ได้รับการอำนวยการนะครับในเรื่องของ การอำนวยการในการจัดรายการวันนี้โดยท่านเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับจากสำนักงานเกษตรอำเภอเขาวงนะครับเป็นคิวของทางเขาวงอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมา เล่าเรื่องราวที่ดีๆ ให้กับพี่น้องทุกคนได้ฟังนะครับเชิญท่านเกษตรนะครับแนะนำตัวนะครับผม
ครับผมครับก็ผมครับผมชื่อเกษตรกล้องนะครับผมนายเฉลิมชาติมนทานะครับผมนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะครับผมครับครับนะ ครับ
วันนี้ก็อยากให้หัวหน้ากล้องนะครับจากเขาวงเนาะเขาวงอยากให้เล่าถึง
ใช่ครับอำเภอเขาวงครับผมครับ
บริบทของอำเภอเขาวงให้ฟังหน่อยครับเรามีของดีๆอะไรมากมายเนาะอยากให้เล่าให้ฟังเบื้องต้นหน่อยนะครับ
ครับ ก็ ครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขออนุญาตนำเสนออำเภอเขาวงก่อนนะครับว่าคืออำเภอเขาวงนะครับ90% นะครับเป็นผู้ไทยนะครับผมพูดภาษาผู้ไทยเป็นหลักนะครับแล้วก็ สินค้าหลักก็คือข้าวนะครับแล้วก็สินค้ารองลงมานะครับผมก็คือจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายนะครับแล้วก็มีเครื่องจักสานนะครับผมพวกนี้ก็คือจะเป็นพวกจักสานไม้ไผ่กระติบข้าวแล้วก็ไม้กวาดนะครับผมก็คือหลักๆนะครับผมอันนี้คือ อาชีพรองนะครับผมครับคุณนะ
ครับแล้วมี
ครับ
อย่างอื่นอีกไหมครับในส่วนของเขาวงเนาะเขาวงก็จะโดดเด่นเนาะ ถ้าว่าพูดถึงตัวเขาวงนะครับเราก็จะพูดนึกถึงสินค้า ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสินค้าที่ดังนะครับโด่งดังเนาะเป็นสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับก็คือในเรื่องของข้าวเหนียวเขาวงเนาะ
ครับ
ซึ่งเป็นสินค้า GI ตัวแรกๆเลยนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยากให้หัวหน้ากล้อง ช่วยขยายในส่วนของสินค้า GI ข้าวเหนียวเขาวงอีกสักนิดนึงนะครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักเนาะแต่บางท่านอาจจะยังไม่เคยลิ้มลองนะครับว่ามันมีความโดดเด่นยังไงทำไมถึงมันเป็นข้าวเหนียวเขาวงได้นะครับแล้วมันมีความโดดเด่นหรือมีเอกลักษณ์ยังไงนะครับให้กับทางผู้ฟังได้รับฟังนะครับเชิญนะครับ
ครับผมครับ พูดถึงอำเภอเขาวงนะครับผมทุกคนต้องนึกถึงข้าวเหนียวเขาวงนะครับผมซึ่ง เวลานึ่งนะครับผมจะเหนียวนุ่มนะครับหอมแล้วก็ไม่ติดมือนะครับ ซึ่งก็คือตอนนี้คือก็ ข้าวกระโคหกเราบ้านเรานะครับเพียงแต่ว่า ลักษณะความ พื้นที่ครับมันเหมาะสมนะครับแล้วก็สภาพอากาศนะครับผมพวกนี้ครับเพราะว่าอำเภอเขาวงจะเป็นพื้นที่ที่มี แคลเซียม ฟอสฟอรัสแล้วก็พวกธาตุซิลิคอนเยอะนะครับผมเพราะว่าใช่ครับธาตุอาหารก็คือ
ธาตุอาหาร ธาตุอาหารพืช
ใช่ธาตุอาหารพืชนะครับแล้วก็ในช่วงของช่วงเข้าออกรวงนะครับผม สภาวะนะครับมันจะเป็นอากาศ ร้อนแห้งนะครับผมแล้วก็กลางคืนครับจากอากาศเย็นครับคือช่วงนี้คือมันจะทำให้ ข้าวมีความหอมนะครับผมอันนี้คือทำให้ว่า
อืม
ข้าวจากอำเภอเขาวงมันจะมีความนุ่มแล้วก็หอมนะครับผมลักษณะ ของ ลักษณะจุดความโดดเด่นของข้าวจากอำเภอเขาวงนะครับผมครับซึ่ง ตรงนี้นะครับผมในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอเขาวงนะครับก็ได้พยายาม ให้พี่น้องเกษตรกรอำเภอเขาวงเนี่ยครับผมมีการผลิตข้าวนะครับให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับโดย
อือฮึ
ได้ร่วมกับทางหน่วยงานต่างๆนะครับผม
ครับ อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับผมเช่นทางพัฒนาที่ดินนะครับผมก็ ให้ก็คือมีการปรับปรุงพื้นที่โดยใช้ปุ๋ยพืชสดนะครับหว่านหลังนาข้าวนะครับผมครับอันนี้ก็ แล้วก็ในส่วนของ กรมการข้าวนะครับผมทาง
อือฮึ
กรมการข้าวร่วมกับทางสำนักงานเกษตรอำเภอเขาวงครับก็ได้มีการผลักดันให้เกิดแปลงใหญ่ข้าวนะครับปัจจุบันนะครับผม
อือฮึครับผม
ของอำเภอเขาวงนะครับจะมีแปลงใหญ่ข้าว ทั้งหมดครับ8แปลง8แปลงนะครับ8กลุ่มนะครับผม
อืมครับมีแกกลุ่มเนาะ
นะครับ ใช่ครับ
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ฮะกี่ไร่นะในส่วนของกระวงที่ทำข้าว ประมาณ80,000ได้ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะในส่วนของข้อมูลนะครับประมาณ 80,000ไร่ได้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ มีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนทั้งหมด 8,000 กว่าครัวเรือนนะครับผมนะ
อืมครับผม
ครับผม ทีนี้นะครับ ในส่วนของวันนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาต นำเสนอนะครับกลุ่มแปลงใหญ่
ครับ
แปลงล่าสุดนะครับแปลง ชื่อแปลงกลุ่มแปลงใหญ่ กลุ่มแปลงใหญ่บ้าน โซนดงหมูนะครับผมอยู่บ้าน อยู่ใช่นะครับ
แปลงใหญ่อะไรนะเอานะ เน้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับแปลงใหญ่ชื่ออะไรนะ
ครับผม แปลงใหญ่กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโซนดงหมูนะครับผม
โซนดงหมูนะครับ
ใช่ครับผม
อยู่ที่ไหนครับที่ตั้ง
ครับอยู่ที่ตั้งแปลงอยู่ที่หมู่7ตำบลคุ้มเก่าครับผมบ้านโนนสูงนะครับผมครับ
อ๋อผมเก่าครับ
มี พื้นที่ทั้งหมดประมาณ400กว่าครัวเรือนนะครับผมไอ้400กว่าไร่นะครับผม
ครับ
มีเกษตรกรที่ร่วม กิจกรรมประมาณ50กว่าครัวเรือนนะครับผมนะครับตรงนี้คือ ทาง กรมสำนักงานเกษตรอำเภอเขาวงร่วมกับทางกรมการข้าวนะครับคือพยายาม ผลักดันให้กลุ่มนี้ครับผม
อือฮึ
สามารถที่จะทำข้าวให้มีมาตรฐานมากขึ้นแล้วก็มีข้าวส่งป้อนตลาดนะครับก็คือโดยพยายามที่จะให้มีหนึ่งก็คือการผลิตเม็ดพันธุ์นะครับผมเพราะว่าโซนนี้จะรับน้ำจาก
อืม
อ่างลำพะยังแล้วก็อุโมงค์นะครับผมก็คือมีความคือสามารถที่จะทำเกษตรได้ทั้งปีนะครับผม
อืมเป็นพื้นที่ชลประทานใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขตชาติครับ
อ๋อก็คือสินค้าสำคัญของแปลงใหญ่นี้ก็คือในเรื่องของเมล็ดพันธุ์
ครับผม ใช่ครับคือตอนนี้นะครับผมก็เม็ดพันธุ์เพิ่งเริ่มนะครับเพราะว่าเพิ่งได้
ถูกไหมฮะ
รับอนุมัติก็คือปี667นะครับผม
หมายความว่าถ้ามีเกษตรกรที่สนใจที่จะเอาข้าวพันธุ์ข้าวเหนียวเขาวงนี่ไปปลูกเนาะ
ใช่ ครับ ใช่ครับผมสามารถ
ก็สามารถติดต่อ
ครับ
ผ่านทางกลุ่มได้เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ทางอีกทางหนึ่งก็คือการขายข้าวสารทางออนไลน์นะครับผมก็คือกลุ่มนี้ก็มีการทำข้าวสารด้วยนะครับก็คือตอนนี้ก็คือทางหัวหน้ากุ้งนะครับเนาะก็ได้
อืมครับ อืมครับ
คือลงเพจนะครับผมก็คือจำหน่ายข้าวสารครับของกลุ่มนี้ด้วยนะครับผมครับประธานกลุ่มชื่อนายวิศักดิ์อารมณ์สวัสดิ์นะครับผมนะครับ
ถ้าเราจะติดต่อซื้อข้าวสารหรือว่าซื้อในส่วนของเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยเราติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้างครับหัวหน้า
ใช่ครับผม ครับก็หนึ่งนะครับเนาะ ท่านผู้ใหญ่วิศักดิ์นะครับผมประธานกลุ่มนะครับผม แล้วก็สองคือทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับผม
อ๋อติดต่อที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเขาวงได้โดยตรงนะใช่ไหมครับ
คือ ใช่ ได้ตรงครับผม
อ่าฮะ
ครับ
ครับ มีเพิ่มเติมอีกไหมครับในส่วนของ
ก็ในส่วน
ผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดจากตัวข้าวเหนียวเขาวงเรามีอะไรที่เพิ่มเติมที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้บ้างมีไหมครับหัวหน้ายกตัวอย่างให้ดูหน่อยไหมครับ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ในปี68นะครับนะก็คือตอนนี้คือทางมกสินนะครับคือได้ลงพื้นที่ก็คือทางสำนักงานคือทางเกษตรอำเภอเขาวงผมก็คือร่วมกับทางมกสินเนี่ยคือลงไปพัฒนาการต่อยอดข้าวเหนียวนะครับผมก็คือตอนนี้นะครับก็
ครับ ครับ อ่า
ที่ผมอย่างปีแล้วเนี่ยคือทำเรื่องข้าวสาโท ไอ้เหล้าสาโทนะครับผม
อ๋อทำสาโทนะครับ
ใช่ครับเหล้าสาโทนะครับผม
อันนี้เป็นภูมิปัญญา
ใช่ครับ
พื้นบ้านนะครับของเราเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ
ก็จะมีข้าวแตนนะครับผมอันนี้คือ ยกตัวอย่างมาคร่าวๆ2อย่างก่อนนะครับผมคือตอนนี้คือระหว่างการวิจัยอยู่นะครับผมแต่ว่าปีนี้ก็คือเริ่มละคือเริ่มทำนะครับผม
อ่าครับ โอเคครับ
ครับผมนะ
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับข้าว GI นะครับข้าวเหนียวเขาวงของเรานะครับเป็นสินค้า GI ตัวแรกๆนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สโลแกนก็คือเหนียว นุ่มไม่ติดมือเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับ
มีกลิ่นหอมนะครับเหมือนใบเตยเนาะหอมมากนะครับเวลาหุงตอนเช้าๆนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ
ถ้าท่านใดเคยได้เอาไป หุงได้เอาไปกินดูนะครับก็จะเห็น ตาม คุณสมบัติที่ข้าวมีนะครับ ก็ ให้ไปหาซื้อหาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ข้าวเนาะข้าวสารนะครับกระติบข้าว
มีครับมีครับผมใช่ครับผมครับ
ก็มีนะครับหรือผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากข้าวนะครับก็สามารถติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอเขาวงได้ด้วยนะครับหรือว่าติดต่อไปตาม ช่องทางที่ทางท่านเกษตรกล้องได้แนะนำนะครับทางแปลงใหญ่นะครับก็ เราจะเห็นนะครับในช่วงนี้ก็สินค้าต่างๆเนาะก็มีการเพิ่มมูลค่ากันอย่างมากมายนะครับก็ฝากให้พี่น้องนะครับช่วยอุดหนุนสินค้าของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อไปตามช่องทางที่บอกนะครับ ก็อีกเรื่องนึงนะครับช่วงนี้นะครับเราจะเห็นว่าเรามืดครึ้มมาเป็น2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วครับก็จะเป็นในส่วนของพายุเนาะ
ใช่ครับ
พายุวิภานะครับซึ่งเป็นพายุ ตัวไต้ฝุ่นนะครับถึงว่าเป็นพายุลูกใหญ่ลูกแรกที่กำลังเข้าในส่วนของประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็กำลังสร้างนะครับความเสียหายนะครับในส่วนของทางภาคเหนือนะครับไม่รู้ว่าส่วนของภาคเรานะครับจะมีผลกระทบด้วยนะครับตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าอากาศเรามืดครึ้มเนาะมันก็จะมีเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้มันเหมาะสมนะครับสภาวะแวดล้อมที่มันเหมาะสมสำหรับการเกิดโรคพืช นะครับหลักๆที่มาตอนนี้คือโรคพืชที่อยู่ในเรื่องของข้าวเนาะ
ใช่ครับผม
อยากจะให้หัวหน้ากล้องนะครับช่วย
ครับผม
แนะนำหน่อยครับว่าตอนนี้ข้าวเราเสี่ยงเป็นโรคอะไรบ้างนะครับแล้วก็เราจะป้องกัน
ครับ
การเกิดโรคหรือรักษาได้ยังไงนะครับขอเชิญหัวหน้ากล้องนะครับ
ครับ ช่วงนี้นะครับผมเท่าที่ผมลงพื้นที่นะครับผมเท่าโรคที่พบนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือโรคใบไหม้นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ย โรคใบไหม้นะครับผมมันจะมี2แบบนะครับผมก็คือแบบแรกนะครับก็คือมันเป็นจุดนะครับแบบที่2คือมันคือขอบใบมันจะแห้งนะครับผมทีนี้นะครับช่วงนี้นะครับอย่างที่หัวหน้าสุภเลิกพูดนะครับคือฝนตกเยอะนะครับผมฝนชุกนะครับผมคือโรคหลักๆคือส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาคือโรคขอบใบแห้งนะครับผมอันนี้คือ มันจะเป็นตั้งแต่ระยะกล้านะครับจนถึงโน้นกับข้าวออกรวงนะครับผมอันนี้คือเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับผม
ลักษณะอาการมันเป็นยังไงฮะนะ
อาการก็คือว่านะครับ
ขอบใบแห้ง
มันจะเป็นจุดครับเป็นจุดแล้วก็เป็นขีดขีดตรงขอบนะครับผมแล้วก็ขอบจะแห้ง แล้วก็จะยุบตายลงนะครับผมแต่ถ้าเป็นคือมันจะมี2แบบนะครับก็คือ โรค ใบไหม้นะครับใบไหม้เนี่ย
อือฮึครับ
ใบไหม้ที่ก็คือมันจะเป็นจุดอันนั้นคือเป็นโรคเกิดจากเชื้อรานะครับ
อืมครับผม
ใช่อันนี้คือเกิดจากบางทีอากาศมันแห้งแล้วก็บางทีมันมีความเย็นนะครับผมแต่ว่าตัวไอ้โรคขอบใบแห้งเนี่ยเกิดจากมันฝนตกเยอะ
อือฮึ
เป็นจุดนะครับผม
อ๋อแสดงว่าช่วงนี้ก็เสี่ยงเลยนะฮะ
ใช่เสียงเยอะเลยนะครับผม
เรามืดมา
ครับ
2-3 อาทิตย์แล้วนะทั้งเดือนเกือบทั้งเดือน
ใช่ครับผมจริงๆอ่ะบ้านเราเนาะช่วงนี้จะเป็นช่วงหว่านปุ๋ยคือพอหว่านปุ๋ยปุ๊บนะครับโรคนี้ตามนะครับผม
อ๋อครับ
ใช่ครับที่ผมไปดูแปลงเกษตรกรครับมันจะยุบเป็นเวิร์งนะครับผมนะ
โอ้ครับผม
ครับจริงๆนะช่วงนี้นะครับผมก็ การใช้ปุ๋ยยูเรียผมว่าควรจะงดลงนิดนึงนะครับผมลดลงนะครับผมนะ
ให้ลดการใช้ปุ๋ยลงเนาะ
ใช่ลดการใช้ปุ๋ยลงนะครับผม
ก็คือโรคนี้เกิดจากเชื้อ
เกิดจากเชื้อ Xanthomonas oryzae นะครับผมก็เป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับผม
เป็นแบคทีเรียนะครับ
ใช่ครับผม
พวกใบไหม้เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบเนาะแบคทีเรียด้วยแล้วก็
สองแบบใช่เชื้อราด้วยครับ
เชื้อราด้วยเนาะดูดีๆนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าอีสานบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นตัวขอบใบแห้งเป็นหลักนะครับผม
อ่าฮะ
อาการคล้ายๆกันครับก็คือมันจะยุบเป็นเวิ้งครับทีนี้คือการป้องกันนะครับผมการป้องกันก็อย่างของเขาวงเนี่ยสำนักงานก็คือให้แนะนำให้เกษตรกรใช้ เชื้อราไตรโคเดอร์มาพ่นนะครับอันนี้คือพ่นป้องกันนะครับผมคือกรณีที่ว่า ยังไม่เป็นนะครับผมก็คือใช้ก่อนก็ค่อนข้างได้ผลดีมากนะครับผมคือสามารถควบคุมโรคได้ดีนะครับหรือ ถ้ามีก็ใช้ BS ได้ครับ BS บัสลัส BS เนี่ย
ซับทิลิส
ใช่ Bacillus subtilis เนี่ยคือจุดเด่นของ BS นะครับคือมันสามารถที่จะ รักษาครับก็คือหมายว่า คือไตรโคเดอร์มานี่คือถ้าเป็นแล้วเอาไม่ค่อยอยู่นะ
โอเคถ้างั้นแสดงว่าไตรโคเดอร์มาคือป้องกันก่อนเป็นนะครับ
ใช่ครับผม ใช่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 ครับผมครับ
ถ้าป้องกันก่อนให้มันเป็นคือใช้ไตรโคเดอร์มาเนาะแต่ถ้าเป็นแล้วให้ใช้เชื้อ
ครับ ใช่ครับผมครับ ครับ
BS เนาะ Bacillus
ซับใช่ครับผมใช่ครับทีนี้
subtilis นะครับ
หรือนะครับหรือครับกรณีที่ว่าไม่มีทั้งไตรโคเดอร์มาหรือ BS นะครับ ผมแนะนำคือตัวสาร copper นะครับผมก็คือตัวผงเป็นผงเป็นสารอนินทรีย์นะครับอันนี้คือมีจำหน่ายในร้าน ขายเคมีเกษตรทั่วไปครับ ตัวนี้คือทางกรมวิชาการอนุญาตให้ใช้ในพวกเกษตรอินทรีย์ได้นะครับ copper นะ
Copper ก็คือทองแดงเนาะถ้าธาตุถ้าบ้านเราเรียกก็คือทองแดงนะครับ
ครับผม ใช่ครับตัว ครับ ใช่ copper ก็มันมีหลายยี่ห้อนะก็คือผงจะเป็นสีฟ้าหน่อยครับผมอันนั้น
ครับ ก็คือไปร้านค้าไปบอกว่าซื้อ copper นะครับอย่างนี้ใช่ไหมครับข้าวเป็นโรค
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ โรคคอไปแห้งนะครับนะ
คอใบแห้งนะครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ถ้าใครทำอินทรีย์ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช้ได้ครับนะครับ
โอเคครับเน้นย้ำนะครับใช้ได้นะครับถ้าใครทำอินทรีย์นะครับสาร
ครับผม
copper เนาะ
ครับนะ
นะครับ ถ้าก่อนเป็นนะครับถ้าป้องกันนะครับสรุปให้นะครับก็คือให้ใช้เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับถ้าเป็นแล้วเชื้อไตรโคเดอร์มาก็คือสารชีวพันธุ์นะครับอันนี้สามารถไปขอได้ที่ หัวเชื้อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอนะครับถ้าท่านใด เจอในส่วนของโรคนะครับหรือยังไม่เป็นนะครับอันนี้ให้ใช้ตัวนี้ป้องกันได้นะถ้าเป็นแล้วก็ อาจจะมีตัวหนึ่งก็คือในส่วนของใช้ชีวพันธุ์ตัวหนึ่งก็คือเชื้อ BS นะครับ
BS ใช่ครับ
Bacillus subtilis นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าไปซื้อตามร้านค้านะครับหาได้ง่ายก็จะเป็นในส่วนของ copper นะครับหรือทองแดงเนาะก็ไปแจ้ง ในส่วนของร้านค้าได้นะครับ เนาะมีเพิ่มเติมอีกไหมครับนะครับ
ก็ผม
อ๋อโอเคถ้างั้นโรคข้าวก็จะประมาณนี้นะครับหลักๆถ้าโรคข้าวที่เกิดในช่วงฤดูฝนก็จะเป็นโรคไหม้ซะส่วนใหญ่นะครับไหม้แล้วก็ยุบนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากในส่วนที่เราหว่านข้าวหนาเกินไปนะครับ <laughs> อาจจะผมเจอเยอะนะครับในส่วนที่หว่านหนาเกินนะฮะก็ไร่หนึ่งไร่ละกระสอบอย่างนี้ก็มีนะฮะ
ครับ
ก็ลองดูนะครับในรอบหน้านะครับอาจจะลดปริมาณในส่วนของเมล็ดพันธุ์ข้าวลงนะครับแล้วก็ดูในช่วงการใส่ปุ๋ยนะครับช่วงนี้ก็ไม่ควรใส่ปุ๋ยนะครับขอให้แดดที่มันออกก่อนแล้วกันนะครับให้อากาศที่มันโล่งก่อนนะครับค่อยใส่เนาะ
ครับ
อีกนะครับโรคหนึ่งนะครับถ้ามาตอนนี้นะครับที่กำลังระบาดเหมือนกันนะครับช่วงนี้เรามากับโรคระบาดเหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็จะเป็นเรื่องของในอ้อยนะครับ ในอ้อยนะครับในอ้อยตอนนี้เราก็จะเจออีก2โรคนะครับหลักๆที่เห็นตอนนี้นะครับโรคแรกก็จะเป็นในส่วนของโรคใบขาวนะครับใบขาวในอ้อยนะครับ ตอนนี้ถ้าท่านขับรถไปเนาะ ในโซนของ ผมว่าทั่วแล้วล่ะทั่วจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหรือในโซนของอำเภอหนองกรุงศรีนะครับอำเภอท่าคันโทนะครับอำเภอ ทางคำม่วงนะครับโซนนู้นหรือกุชินารายณ์เนาะเราก็จะเจอในส่วนของโรคใบขาวในอ้อยนะครับตอนนี้ก็เป็นแพร่ระบาดมากนะครับ โรคนี้นะไม่มียา
ใช่ครับ
นะครับไม่มียารักษานะครับ อีโตไมซินก็ช่วยไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่มียารักษาเนาะสาเหตุของเชื้อนะครับก็คือมาจากเชื้อไฟโตพลาสมานะครับอาการของมันก็คือใบมันจะขาวอย่างที่ชื่อบอกนะครับใบมันจะขาวนะครับใบจะเป็นแฉกๆเล็กๆนะครับถ้าท่าน เดินไปในแปลงอ้อยนะท่านก็จะเห็นเลยนะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับมันจะใบไม่เหมือนเพื่อนหรอกครับใบซีดนะครับไม่ใช่ใบด่างนะฮะ
ครับ
มันจะเป็นใบขาวๆเลยนะครับ
ครับผม
ก็คือลักษณะอาการก็คือมัน จะมีอาการที่ใบขาวหรือสีเขียวอ่อนนะครับเราก็จะเจอตรงนี้นะครับมันจะแพร่กระจายนะครับสาเหตุการแพร่กระจายมันจะมีอยู่2แบบนะครับ2แบบแบบแรกก็คือไปกับท่อนพันธุ์ พูดง่ายๆก็คือแปลงที่เราไปปลูกถ้าเป็นแปลงนั้นเป็นโรคใบขาวไม่ควรเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับเพราะว่าเชื้อจะอยู่ในท่อนพันธุ์นะครับจะอยู่ในท่อน้ำท่ออาหารนะครับจะฝังอยู่นั้นถ้าท่านเอา พันธุ์จากตัวเนี้ยแปลงนี้ไปปลูก มันก็จะเกิด นะครับ ตัวที่2นะครับ มันจะไปกับแมลง เนาะแมลงที่ว่านี้มันจะมีแมลงอยู่2ตัวนะครับที่เป็นพาหะก็คือ1แมลงก็คือเพี้ยจักจั่นลายจุดสีน้ำตาลนะครับ น้องจะคล้ายๆกับ เป็นจักจั่นแต่ตัวเล็กๆนะครับถ้าเดินไปมันก็จะกระโดดนะครับในแปลงของอ้อยนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเพี้ยจักจั่นหลังขาวนะครับเพี้ยตัวนี้มันจะไปดูดนะครับมันจะอย่างที่บอกเชื้อตัวนี้มันอยู่ในท่อน้ำท่ออาหารเนาะเพี้ยพวกนี้มันจะไปดูดน้ำนะครับน้ำเลี้ยงนะครับแล้วก็ หลังจากดูดเสร็จในต้นที่เป็นเนาะ คราวนี้ พอมันไปเกาะมันมีปีกนะครับมันบินได้เนาะหรือมันกระโดดได้นะครับมันก็จะขยายไปนะครับมันเชื้ออยู่ในตัวนะครับพอไปเกาะแปลงที่ไม่เป็นมันก็จะเอาโรคไปด้วยนะครับทำให้แปลง มันก็จะโรคก็จะลุกลามนะครับตามการระบาดของเพี้ยนะครับ คราวนี้เราจะป้องกันยังไงนะครับก็วิธีป้องกันเราก็จะมีอยู่ 5-6 วิธีเนาะวิธีแรกก็คือ1ก็คือตัดวงจรมันซะ นะครับ ให้พักแปลงอ้อยนะครับปลูกพืชหมุนเวียนนะครับท่านสำหรับแปลงไหนที่ระบาดเยอะมากๆนะครับให้ปลูกพืชหมุนเวียนเลยนะครับก็อย่างเช่นพวกปอเทืองหรืออาจจะสลับมาเป็นข้าวโพดอย่างนี้ก็ได้นะครับลองดูนะครับลองปลูกพืชหมุนเวียนตัดวงจรการระบาดของแมลงดูนะครับ ผมอันที่2ก็คือ ให้กำจัด ให้จัดการทำแปลงอ้อยไว้ใช้เองนะทำพันธุ์ไว้ใช้เองทำแปลงพันธุ์ไว้ใช้เองนะครับส่วนใหญ่อย่างที่บอก การระบาดก็จะมาจากเรื่องของพันธุ์นะครับแปลงพันธุ์มาจากท่อนพันธุ์ คราวนี้เราไม่รู้ว่าท่อนพันธุ์ที่เรามาเนี่ยมันมีโรคไหมนะครับสำคัญก็คือให้เราทำแปลงพันธุ์ไว้ใช้เองเนาะถ้าเราจะขยายมีแปลงขยายเป็นแปลงอ้อยเป็นลักษณะของอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนที่3ก็คือใช้ยากำจัดวัชพืชนะครับ อย่างที่บอกแมลงเนาะแมลงส่วนใหญ่มันก็จะมากับวัชพืชนะครับ ให้เรากำจัดวัชพืชมันนะครับในหญ้านะครับทำรุ่นให้ตาม ให้มันแปลงเราให้มันสะอาดนะครับ
ใช่ครับทำความสะอาดแปลง
แล้วก็จัดการในเรื่องของการทำแปลงที่เหมาะสมนะครับก็เช่นในเรื่องของสภาวะเครียดเช่นช่วงฝนแล้งนะครับฝนทิ้งช่วงน้ำท่วมขังดินขาดน้ำความอุดมสมบูรณ์พวกนี้ มันจะทำให้อ้อยเกิดโรคใบขาวได้ง่ายพูดง่ายๆถ้าอ้อยเครียดนะครับ มันโอกาสจะทำให้เกิดโรคใบขาวที่ก็ง่ายนะครับ แล้วก็ กำจัดนะครับต้นที่เป็นโรคนะครับถ้าเราสำรวจแปลงเนาะลงไปเนาะขณะที่อ้อยยังเล็กๆอยู่ให้เราสำรวจแปลงนะครับถ้าแปลงไหนเป็นโรคให้ขุดนะครับ ขุดทิ้งนะครับเผากำจัดนะครับหรือฝังกำจัดนะครับ ให้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับแล้วก็ ในส่วนของอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของแมลงพาหะนะครับเราก็อาจจะใช้ในเรื่องของ กับดักแสงไฟนะครับในการล่อแมลงนะครับผมให้พวกนี้นะครับในช่วง เราอาจจะใช้ไฟขนาด20วัตต์นะครับพวกหลอด black light นะครับหรือ blue light ก็ได้นะครับพวกหลอดไฟล่อแมลงอะเนาะเคยเห็นไหมครับบอกปุ้งม่วงเนาะ
ใช่ครับ
ที่เอาไว้ดักแมงดาแมงอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับขนาด20วัตต์นะครับเราก็เปิดไฟช่วงประมาณสัก 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มประมาณช่วงนี้นะครับก็สามารถบรรเทาได้อีกช่วงหนึ่งนะครับตัดนะครับให้เรา เปิดในช่วงของเดือนมิถุนาถึงธันวานะครับช่วงนี้คือช่วงที่แมลงเนี่ยเขาจะออก อาละวาดเนาะให้ช่วงประมาณเดือนนี้ให้เราล่อในส่วนของแมลงในส่วนนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ จะฝากนะครับ ในส่วนของโรคอีกโรคหนึ่งโรคไส้ดำโรคแส้ดำนะครับโรคแส้ดำนะครับ
ครับอันนี้
อันนี้ก็เป็นโรคอ้อยอีกเหมือนกันเกิดในอ้อยเนาะก็จะเกิดจาก เชื้อรานะครับตัวนี้ครับเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราเนาะอาการก็คือยอดนะครับ ยอดอ้อยเนี่ยมันจะแสดงอาการก่อนอันดับแรกนะครับก็คือระยะแรกผิวของใบเนี่ยจะยอดเนี่ยจะสดนะครับมีม้วนนะครับ และจะมีเยื่อหุ้มบางๆนะครับแต่มีสีเทาเข้มเป็นคล้ายๆแส้นะครับเอาง่ายๆถ้ายอดจะคล้ายๆแส้สีดำๆนะครับม้วนลงมานะครับ ต้นก็จะผอมนะครับผอมแกนข้อสั้นใบเล็กนะครับมันก็จะแค่ๆแก่นๆนะครับแล้วก็กอนะครับกอก็จะแตกจำนวนมากเลยครับแตกเป็นพุ่มจำนวนมากเลยนะครับ แล้วเมื่ออาการมันเป็นเยอะต้นก็จะตายนะครับกอก็จะตายทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับแคะกันนะครับ
การแพร่ระบาดก็จะมาจาก หลักๆก็3สาเหตุนะครับ1มันเป็นเชื้อรานะครับ ติดไปกับท่อนพันธุ์นะครับ2ก็คือลม เนาะถ้าลมมานะครับสปอร์มันก็จะพัดตัวเชื้อราเข้าไปในแปลงนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ การเกษตรนะครับที่ท่านเอาไปใช้งานในแปลงนะครับ ก็ หลักๆก็ทำความสะอาดนะครับเครื่องมืออุปกรณ์นะครับลมก็ ดู หลักๆก็คือท่อนพันธุ์นะจะมาท่อนพันธุ์เนาะถ้าท่อนพันธุ์ถ้าเราทำความสะอาดได้ก็จะดีนะครับในส่วนนี้เนาะ แล้วก็วิธีป้องกันรักษานะครับก็คือจะดูที่1ก็คือใช้พันธุ์ต้านทานเนาะนะครับก็เลือกพันธุ์นะครับที่ปลอดโรคนะครับมาใช้ในการปลูกในแปลงของเรานะครับก็อีก2ก็คือแช่ท่อนพันธุ์นะครับในสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับก็จะเป็นสารนะครับชื่อสารนะครับ ไตรอะดีมิฟอนนะครับ 25% นะครับหรือสารโพพิคาโนโซนะครับ ก็ลองไปสอบถามทางร้าน จำหน่ายเคมีเกษตรดูนะครับมันเขาจะรู้จักอยู่นะครับสารพวกนี้นะครับลองดูก็ได้หรือไปถามทางร้านก็ได้ครับว่าสารแช่ท่อนพันธุ์ในเรื่องของการป้องกันกำจัดโรคแส้ดำเนาะก็จะมีจำหน่ายนะครับก็จะได้แนะนำมาได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าพบอาการของโรคก็ ให้กำจัดเนาะ เอาออกมานะครับเอามาฝังเอามาทำลายในแปลงออกให้ออกจากแปลงให้เราได้เร็วที่สุดนะครับก็จะช่วยได้นะครับ โอเคโรคช่วงนี้นะครับหน้าฝนนะครับช่วงโรคเนาะ
ครับ
อีกอันนึงนะครับสุดท้ายจะฝากสุดท้ายนะครับ <coughs> อย่างที่บอกมาช่วงต้นนะครับพายุวิภานะครับ วิภาก็ชื่อเพราะนะครับแต่ว่า <laughs> สร้างความเสียหายไปหลายส่วนนะครับเราก็เตรียมรับมือในส่วนนี้เนาะ
ครับ
พื้นที่ไหนนะครับที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับเราก็ขอให้ขึ้นทะเบียนนะครับเกษตรกรไว้เพื่ออะไรนะครับเพื่อเผื่อพายุวิภาเข้าในส่วนของภาคเรานะครับเกิดความเสียหายนะครับข้อมูลส่วนนี้นะครับก็จะส่งไปยังการช่วยเหลือนะครับถ้าท่านใดไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับ ก็จะไม่สามารถได้รับการช่วยเหลือนะครับในกรณีที่เกิดอุทกภัยหรือภัยอื่นๆได้นะครับก็ขอเร่งรัดให้ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเนาะถ้าท่านใดยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับหรือติดตามข้อมูลตัวเองนะครับว่าได้ขึ้นหรือยังนะครับที่ทุกสถานทุกสำนักงานเกษตรอำเภอทุกที่นะครับทั้ง18อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับให้ทุกท่านได้ ไปติดตามดูนะครับอย่างที่บอกการขึ้นทะเบียนคือประตูด่านแรกในการ ได้รับการช่วยเหลือเนาะจากภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ผ่านมาเนาะอย่างที่บอกไปอุทกภัยน้ำท่วมฝนแล้งโรคระบาดต่างๆนานานะครับสองก็เรื่องของการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับ ไร่ละพันไร่ละ500หรือ ปุ๋ยคนละครึ่งอะไรต่างๆนะครับหรือโครงการอื่นๆของกระทรวงเกษตรหรือกระทรวงอื่นเหมือนกันนะครับถ้าเขาจะต้องการจะช่วยเหลือเกษตรกรที่เป็นลักษณะของ ภาพรวมนะครับเขาจะใช้ข้อมูลในส่วนนี้นะครับข้อมูลในส่วนของทะเบียนเกษตรกรจึงสำคัญมากนะครับเน้นย้ำให้พี่น้องนะครับไป ขึ้นทะเบียนนะครับให้เร็วที่สุดนะครับก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ ที่จะฝากประชาสัมพันธ์เนาะ นะครับ อีกตัวหนึ่งข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากทางเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ ก็จะมีในส่วนของโครงการห้องปฏิบัติการกลางนะครับประเทศไทยนะครับเซ็นทรัลแลบนะครับเขาก็จะมีการจัด นะครับ ในส่วนของการสัมมนานะครับโครงการสัมมนายกระดับผู้ประกอบการไทยนะครับ SME Smart Up 2025 นะครับ SME ไทยเข้มแข็งสินค้าไทยเติบโตนะครับในวันอังคารที่ 5 สิงหา ปี 68 นี้นะครับเวลา 8:30 น. ถึง 16.30 น.นะครับณ โรงแรมริมปาวนะครับห้องทศพร 2 จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยการสัมมนาครั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้นะครับความเข้าใจแก่ผู้ประกอบการนะครับ การพัฒนาคุณภาพสินค้ามาตรฐานและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์นะครับโดยจะ จัดอบรมในรูปแบบของ เชิงปฏิบัติการนะครับเป็นเวิร์กช็อปนะครับ ก็มีเป้าหมาย60 รายนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับ60 รายนี้ก็คือจะเป็นเป้าหมายก็คือในส่วนของ ผู้สนใจร่วมงานนะครับหรือผู้ประกอบการนะครับ ที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับขอเข้าร่วมไปฟังเข้าร่วมสัมมนาได้เนาะในวันที่กล่าวมานะครับโดยถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อไปที่ส่วนการตลาดประชาสัมพันธ์เบอร์ติดต่อนะครับ02 940 6881นะครับต่อ186หรือ080นะครับ946 9091นะครับหรือติดต่อไปทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดก็ได้นะครับในส่วนนี้นะครับก็ วันนี้ก็ ได้เวลาเนาะ
ครับ
เรามีเวลาอยู่30นาทีก็จะ หมดเวลาในส่วนของ ข่าวสารวันนี้นะครับที่ จะบอกเล่าแก่พี่น้องนะครับชาวเกษตรกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกท่านนะครับก็ หวังว่า โอกาสหน้าๆนะครับจะได้เจอกันอีกครั้งนะครับแต่ว่าเราต้องเจอกันทุกวันพุธเนาะนะครับก็ ฝากเน้นย้ำอีกทีนึงนะครับขึ้นทะเบียนนะครับ พายุมาแล้วนะครับผมขึ้นทะเบียนทุกท่านนะครับก็จะขอลาทุกท่านนะครับ ขอบคุณทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ FM 93 MHz นะครับวิทยุ ที่จะทำให้เกษตรกรนะครับเข้าถึง ความรู้ต่างๆนานานะครับก็เจอกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็กับผม2คนนะครับเกษตรเบิร์กและเกษตรกล้องนะครับขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
รับฟังข้อมูลข่าวสาร